นี่อ่อนอ่อนอ่อน
เอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ย เข้าก่อนเข้าก่อน เฉย
ว้าย
ครับ
อะไร อะไร
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราก็อยู่ที่วัดสมานนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าวัดสมานแล้วนะครับผม
Okay.
มาถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับผม
Okay.
นี่เลย เราจะเข้าไปไหว้พระพิฆเนศนะครับไปเป่าหูหนูกัน
ได้13
เราจะมาเสี่ยงดวงในวันนี้นะครับ
อยากแปะที่ไหนแปะ แปะมือนี่รับเงินรับทองลูกนะ
อะไรเนี่ย หกนะครับผม
เอาใหม่นะต้องบอกอ่านนะ รับเงินรับทอง
Okay.
ขอ
ว้าย
นี่อ่อนอ่อนอ่อน
เอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ย เร็ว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  เอาไหม เอาไหมเอาไหม
Okay.
ลุกไวเลย แล้วพี่นัทเก็บหน่อย
สูงไหมนะ
เชิญกันเชิญกัน
บนสูง เอาครับ สูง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 
สูง
สูงสูง
ทำ
สูงบนสูง
ว้าย ครับ อะไร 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 อะไร
ซื้อน้ำหน่อยครับผม ขอเป็นน้ำตะขบปั่นนะครับ น้ำตะขบ เหนื่อยมากเลยครับวันนี้ เหนื่อยแต่ก็อิ่มบุญครับผม ดีนะครับที่วันนี้นะครับมาก็คนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมสถานการณ์โควิดช่วงนี้นะครับ ก็กำลังแพร่ระบาดนะครับผม ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผม ช่วงนี้กาดจะตกครับผมกาดจะตก